ที่อยู่ข้างหน้าคณะบริหารครับน้องแพนกล้องให้ดู คนน้อยครับน้องมีแต่สาวใต้นั่งกับพี่ครับน้อง คณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเมื่อกี้ไปเดินมาเออตึกร้างเลยครับคนเนี่ยไปนั่งตรงร้านขายน้ำตรงนู้นครับน้องเออมันไม่ไม่มีแดดตึกคณะบริหารเนี่ยทาสีใหม่มากครับพี่ป้อมแต่ตึกเศรษฐศาสตร์นี่อย่างโทรมเลยครับ ทำไมเขาไม่ทาสีตึกให้มันใหม่ๆเหมือนกันหมดครับพี่กินข้าวแล้วก็นั่งรถไฟฟ้ามา พี่นั่งสองแถวเนี่ยจากแอร์พอร์ตลิงก์มาครับน้องผมนั่งอยู่ที่คณะศึกษาศาสตร์ครับอยู่ข้างหน้ามอรามเลยครับติดกับถนนรามคำแหงครับตอนนี้พี่ป้อมหมายความว่าคนเนี่ยจะไม่นั่งอยู่ในบริเวณมหาลัยใช่ไหมจะมามหาลัยก็แต่เมื่อมีวันสอบเป็นวันสอบเท่านั้น ศาลานี่ชื่ออะไรครับพี่ป้อมบางตึกก็สีสวยสวยเออตึกศึกษาศาสตร์นี่ครับสีชมพูปิ้งเลยครับนี่ตึกศึกษาศาสตร์ คอเสื้อบัณฑิตสีชมพูเป็นครูมาเรียนที่นี่ครับศึกษาศาสตร์ ป้ายนี้เขียนว่า เอ็ม บี เอ รามครับ นครน่านพี่ป้อมนั่งโต๊ะเออป้ายเขียนว่าอะไรครับพี่มีป้ายเพชรบุรีหรือเปล่าตึกพ่อคุณศรีอินทราทิต นครน่านเห็นไหม อยู่จังหวัดน่านต้องมานั่งโต๊ะนี้ครับเออมีสระบุรีครับอาคารเวียงคำ วิศวะเลี้ยวซ้ายเหรอครับเหมือนป้ายจะผิดหรือเปล่าพี่เพิ่งเดินมาจากคณะบริหารฝั่งนี้ครับวิศวะเลี้ยวซ้ายได้ไงครับ ตั้งแต่ที่ผมมาจากฝั่งศึกษาศาสตร์ฝั่งซ้ายครับ ไม่เห็นมีวิศวะเลยครับเหมือนป้ายผิดวิศวะเนี่ยมาใหม่ทีหลังครับมอรามยุคแรกไม่มีคณะวิศวะ บ่อเขียวปีเลยครับ <laughs> มีหมานอนตากแดด <laughs> ร้อนจะได้หานอนตากแดด ตรงนั้นมันเป็นที่จอดรถครับแต่หมานอนตากแดดครับพี่ <laughs> ร้อนชิบหายมันลุกขึ้นมามองผมด้วยครับพี่ หอสมุดกลางสภาคณาจารย์ <laughs> อ๋อเออป้ายอันนี้ถูกครับแต่ป้ายอันเมื่อกี้ผิดครับวิศวะไม่มีครับมนุษยศาสตร์อยู่ทางโน้นครับอยู่ติดกับวิทยาศาสตร์เลยครับคณิติ อาคารสีชุม เอส ซี บี ชื่อเหมือนธนาคารเลยครับสมัยก่อนเนี่ยผมมาเล่นสเก็ตที่เดอะมอลล์รามนะครับน้องอู้เนี่ยเป็นวัยรุ่นเก้าสิบเหมือนผมอ๋อคณะนิติครับ ถึงคณะวิทยาศาสตร์แล้ว สมาคมนักเรียนเก่าสาธิตรามครับ วิทยาศาสตร์ จบยากเข้าง่ายแต่จบยากมนุษยศาสตร์ครับคณะที่พี่ป้อมเรียนจบมาครับ แต่ประตูปิดครับพี่ อาจารย์หัวเรียนที่นี่อ่ะทำไมเขาต้องปิดประตูครับพี่ป้อมมันปิดเทอมอย่างเงี้ยเหรอ มนุษย์เนี่ยมันอยู่ด้านในสุดเลยครับเจอคณะวิทย์วะแล้วครับ พี่ป้อมจบรามรุ่นสิบเก้าอืม ตึกวิทย์วะครับ เข้าง่ายจบยากบางคนเรียนเจ็ดปียังไม่จบเลยครับอาจารย์หัว